สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นปฐมศึกษาปีที่สามทุกคนนะครับสําหรับวันนี้มาพบกับคุณครูสันทัน์บุญทวีซึ่งสอนวิชาสูึกษาและพระลักศึกษานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับในช่วงนี้นักเรียนสบายดียหรือเปล่านะครับหวังว่านักเรียนจะสบายดีกันทุกคนนะครับสําหรับวันนี้นะครับมาพบกับคุณครูนะครับซึ่งสอนวิชาสูึรสานะครับเราจะเรียนในสาระที่สอง เกี่ยวกับชีวิตและครอบครัวนะครับตรงกับมาตรฐานที่พ2.1ป3พทับ3นักเรียนต้องบอกวิธีหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศได้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียวเวลานะครับนักเรียนเดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะครับครับนักเรียนครับ ก่อนที่เราจะได้เรียนรู้ในเรื่องของภัยทางเพศนะครับเรามารู้ความหมายของคํา,า,ว,าคว่าการล่วงละเมิดทางเพศนะครับว่าการล่วงละเมิดทางเพศนั้นหมายถึงอะไรนะครับการล่วงละเมิดทางเพศก็หมายถึงพฤติกรรมที่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นในเรื่องเพศไม่ว่าจะเป็นคําพูดนะครับนักเรียนจะเห็นว่าคําพูดบางคำนะครับ ถ้าพูดไปสอในเรื่องของเพศแล้วก็เป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับการใช้สายตาการใช้ท่าทีต่างๆนะครับรวมไปจนถึงการบังคับให้มีเพศสัมพันธ์นะครับอันนี้คือความหมายของคําว่าการล่วงละเมิดทางเพศนะครับนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้สายตานะครับในการมองแล้วทําให้เรารู้สึกอึดอัดนะครับก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับเป็นการ ละเมิดสิทธิของตัวเราหรือเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะครับซึ่งแบ่งออกได้ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสาประเภทนะครับนั่นก็คือ1การล่วงละเมิดทางเพศทางคำพูดครับได้แก่อะไรบ้างครับนักเรียนก็ได้แก่การวิพากวิจารณ์เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาการแต่งกายที่สอไปในทางลามกนะครับการพูดนะครับคําบางคำนะครับที่เป็นการ ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนะหรือเป็นการละเมิดสิทธิของตัวเรานะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเพศก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศแล้วนะครับการพูดจาแทะลมนะครับการพูดจาแทะโลมคืออะไรครับการพูดจาแทะโลมก็เป็นการพูดเกี้ยวนะครับหรือพูดเทียบเคียงพูดให้รักเชิงชู้สาวนะครับพูดเทียบเคียงเพื่อให้สมปาถนาเกี่ยวกับเรื่องของเพศนะครับ ก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับใช้คําพูดกระตุ้นอารมณ์ทางเพศนะครับจะเป็นคําพูดอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวเรื่องของเพศเพื่อให้เกิดอารมณ์ก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับสํา,รารรรรหรับการเล่าเรื่องตลกถ้าเป็นเรื่องตลกธรรมดาธรรมาทั่วไปก็คงจะไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเป็นเรื่องตลกที่เกี่ยวกับเรื่องของลามกหรือเรื่องเพศนะครับแล้วเป็นการละเมิดสิทธิของผู้อื่น ทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือไม่พอใจนะครับการพูดเรื่องสองแง่สองแง่ที่สอไปในเรื่องของทางเพศก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศแล้วนะครับสําหรับประเภทที่2ก็คือการล่วงละเมิดทางเพศทางการกระทําที่ไม่ถูกเนื้อต้องตัวนะครับอันนี้เป็นการกระทําที่ลงมือแล้วแต่ไม่ถูกเนื้อต้องตัวได้แก่อะไรบ้างครับทักเรียนก็ได้แก่การจ้องมองของสงวน นะครับของสงวนก็คืออะไรครับก็คือของลับของเราที่ไม่ต้องการให้คนอื่นเห็นนะครับอันนี้ครูคงจะไม่พูดนะครับว่ามันคืออะไรนะครับการจ้องมองของสงวนนะครับทําให้เรารู้สึกอึดอัดหรือลาคาญหรือปันเป็นการละเมิดสิทธิในตัวเราหรือคนอื่นนะครับก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดท,ทางเพศการแสดงภาพที่ส่อไปในทางเพศนะครับภาพอะไรก็ตามนะครับที่ส่อไปในทางในเรื่องของเพศ ก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศนะครับการแอบถ่ายภาพลามกอันนี้นักเรียนจะเห็นเกิดขึ้นได้บ่อยครั้งนะครับโดยเฉพาะการใช้สถานที่สาธารณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำตามปั๊มต่างๆสวนสาธารณะนะครับถ้ามีคนมาแอบถ่ายเรานะครับในขณะที่เราปฏิบัติกิจกรรมอะไรอยู่ก็ตามนะครับแล้วเป็นการล่วงละเมิดสิทธิของตัวเรา นะครับเช่นการแอบถ่ายใต้กระโปรงการแอบถ่ายนะครับขณะที่เราอยู่ในห้องน้ําเราปฏิบัติกิจกรรมอยู่นะครับแล้วมีกล้องมือถือนะแอบถ่ายหรือซุกในตามสถานที่ต่างๆนะตามมุมต่างๆนะครับแล้วทําให้เกิดการอับอายนะครับนำภาพนั้นไปลงอินเทอร์เน็ตหรือเผยแพร่นะครับก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศเช่นเดียวกันนะครับการแสดงอวัยวะเพศ นะครับบางครั้งนักเรียนอาจจะเห็นคนโรคจิตนะครับที่อยู่ดีๆขี่รถมาจากไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็อะไรครับเปิดอวัยวะเพศให้ดูนะครับก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศแล้วนะครับนักเรียนเพราะฉะนั้นแล้วนักเรียนจะอยู่ที่ไหนก็ตามถ้าเห็นบุคคลเหล่านี้นะครับนักเรียนก็ควรที่จะหลีกหนีให้ไกลนะครับอย่าไปมองอย่าไปจ้องอย่าไปให้ความสนใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับสําหรับประเภทที่3าม ก็คือการล่วงละเมิดทางเพศที่เป็นการกระทําชัดแจ้งอันนี้ลงมือกระทํากับตัวเราแล้วนะครับเช่นอะไรครับนักเรียนเช่นการกอดการจูบรูปคํำโดยที่เราไม่ยินยอมนะครับถ้าเป็นพ่อเป็นแม่ก็คงจะไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เราไม่ยินยอมนะครับไม่ว่าจะใครก็ตามนะครับมากอดเรามาจูบเราหรือมาลูบคำเราโดยที่ เราไม่ได้ยินยอมนะครับก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศที่กระทําชัดแจ้งนะครับการบังคับให้มีเพศสัมพันธ์การข่มขืนอันนี้ออกข่าวหน้าหนึ่งเป็นประจําเลยใช่ไหมครับการมีเพศสัมพันธ์การข่มขืนนะครับนะอันนี้ถือว่ามีในเรื่องของการกระทําผิดกฎหมายที่หลายแรงคนที่ทําก็จะติดคุกนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว สิ่งเหล่านี้เป็นภัยนะครับเป็นภัยกับตัวเรานะครับนักเรียนต้องเรียนรู้แล้วนําความรู้ตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับนักเรียนครับพฤติกรรมที่นําไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศมีอะไรบ้างครับนักเรียนช่วยครูค,คิดหน่อยนะครับว่าพฤติกรรมที่นําไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศมีอะไรบ้างครับอันที่หนึ่งก็คือการแต่งกายที่ไม่รัดกุม นะครับเช่นแต่งกายด้วยการนุ่งกางเกงขาสั้นนะครับเสื้อนะครับคอลึกนะครับก็เป็นสิ่งที่ล่อแหลมเสี่ยงต่อการเกิดการละเมิดทางเพศได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วการแต่งกายของนักเรียนเองนั้นนักเรียนก็ต้องแต่งกายให้สุภาพเพราะนักเรียนเป็นคนไทยนะครับคนไทยต้องแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยแต่งกายรัดกุมไม่ล่อแหลมนะครับ ต่อไปครับก็คือในเรื่องของการคบเพื่อนที่ไม่ดีนะครับอาจชักจูงไปในทางที่ผิดได้นะครับเพราะนั้นการเลือกคบเพื่อนนักเรียนก็ควรที่จะเลือกคบเพื่อนที่ดีใช่ไหมครับเลือกคบเพื่อนที่เรียนตั้งใจเรียนนะครับตั้งใจทํากิจกรรมในเรื่องของการเกี่ยวเรื่องของการเรียนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเลือกคบเพื่อนนะครับก็เป็นสิ่งที่สําคัญนะครับ ต่อไปขั้นนักเรียนก็คือการเสพสารเสพติดก็จะทําให้เราเนี่ยขาดสติในการยับยั้งชั่งใจจั้นแล้วนักเรียนก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับในเรื่องของสารเสพติดทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นบุหรีเป็นเหล้านะครับเป็นยาอียาบ้ายามะนะครับเพราะถ้าเสพสารเหล่านี้เข้าไปแล้วก็จะอา,อาจจะทําให้เกิดการขาดสติขาดการยับยั้งชั่งใจนั่นเองนะครับ เพราะนั้นนักเรียนก็ไม่ควรที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสารเสพติดนะครับการเที่ยวในเวลากลางคืนทำให้เราขาดความระมัดระวังในการดูแลตนเองนะครับนั่นแล้วการเที่ยวในเวลากลางคืนนั้นก็เสี่ยงนะครับต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศได้โดยเฉพาะการที่เราไปเที่ยวกับผู้ชายนะครับสองต่อสองนะครับ ก็อาจจะนําไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศได้เพราะนั้นแล้วเป็นการตัดปัญหานั่นก็คือนักเรียนก็ไม่ควรที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนเพศชาย2ต่อ2นั่นเองนะครับต่อไปครับการอยู่ตามลําพังหรืออยู่กับคนแปลกหน้าเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับการอยู่ตามลําพังครูยกตัวอย่างเช่นเราอยู่บ้านคนเดียว นะครับอาจจะมีใครก็ไม่รู้นะครับที่เราไม่รู้จักนะอาจจะมาถามหาพ่อหาแม่เรานะเพราะว่าเห็นเราอยู่คนเดียวนะครับแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมครับก็เชิญเขาให้มานั่งรอพ่อรอแม่ที่บ้านแบบนี้ไม่ได้นะครับนักเรียนก็เสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศนะครับเราต้องรู้จักปฏิเสธเช่นอะไรครับเช่นแม่ไม่อยู่พ่อไม่อยู่พ่อไม่อยู่แม่ไม่อยู่เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่นะ แต่เราไม่ต้องเปิดประตูนะครับและอย่าให้เขาเข้ามารออยู่รอพ่อรอแม่และอยู่กับเราตามลำพังแบบนี้นะครับต่อไปครับนักเรียนเราจะมีวิธีหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศได้อย่างไรนะครับอันที่หนึ่งก็คือไม่ให้ผู้อื่นมาจับจ้องตัวเราโดยที่เราไม่อนุญาต ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นคนรู้จักหรือคนแปลกหน้าก็าตามนะครับเราก็ไม่ควรที่จะให้ใครก็แล้วแต่นะครับที่เราไม่อนุญาตมากอดเรามาจูบเรานะครับมาลูบคําเราอย่างนี้ไม่ได้ยกเว้นคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เท่านั้นนะครับแต่ถ้าคนอื่นมากระทํากับเราก็ถือว่าเป็นการล่วงละเมิดทางเพศกับเราแล้วนะครับต่อไปครับนกักเรียนวิธีดีเรลี่ยงต่อไปนั่นก็คือ ไม่แต่งตัวยั่วยุอารมณ์ทางเพศครูได้ยกตัวอย่างไปแล้วนะครับเช่นการแต่งกายนุ่งสั้นนะครับหรือแต่งกายคอเว้าไม่รัดกุมนะครับก็อาจจะนําไปสู่การร่วงละเมิดทางเพศได้นะครับเพราะนั้นแล้วการแต่งกายนักเรียนก็ควรที่จะแต่งกายให้เรียบร้อยและสุภาพนั่นเองนะครับต่อไปนั่นก็คือไม่อยู่ตามลําพังกับเพศตรงข้าม หรือคนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่น่าไว้ใจนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนต้องอมีความระมัดระวังนะครับอย่าไปอยู่กับคนแปลกหน้าหรือคนที่ไม่รู้จัก2ต่อ2เด็ดขาดนะครับเหมือนที่ครูยกตัวอย่างไปแล้วว่าอาจจะมีใครมาหาพ่อหาแม่เราแล้วเราเชิญให้เขาเข้ามาที่บ้านแล้วอยู่กับเรา2ต่อ2อ,อย่างนี้ไม่ได้นะครับนักเรียนนักเรียนต้องรู้จักการปฏิเสธ การปฏิเสธนั้นนักเรียนครับเราก็ต้องมีคําพูดที่ดีสุภาพไม่ใช่ไปไล่เขานะครับบางทีบางครั้งแล้วเขาอาจจะมาหาพ่อแม่เราริงก็ได้แต่ถ้าเป็นการป้องกันก็คือก็ควรที่จะให้รอพ่อรอแม่กลับมาก่อนแต่นักเรียนต้องใช้คําพูดที่สุภาพนะครับนักเรียนต่อไปครับนักเรียนไม่ควรออกไปเที่ยวตามสถานบันเทิง ในตอนกลางคืนนะครับไม่เสพสารเสพติดอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สําคัญนะครับนักเรียนการไปเที่ยวในตอนกลางคืนนะครับโดยที่เราไม่ได้ไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเราไปกับคนอื่นนะครับไปกับเพื่อนต่างเพศนะครับในสถานที่ต่างๆแล้วไปเสพสารเสพติดไปดื่มเหล้าดื่มสุราเสพยาบ้าเสพยามาอันนี้ก็นําไปสู่การ ถูกล่วงละเมิดทางเพศได้เช่นเดียวกันครับต่อไปครับนักเรียนควรเลือกคบเพื่อนที่ชักจูงเราไปในทางที่ดีนะครับการครบเพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะเพื่อนเป็นคนที่คอยช่วยชี้แนะแก้ปัญหาเป็นเพื่อนเรียนนะครับแต่ถ้านักเรียนไปเลือกคบเพื่อนที่ดื่มสุราติดยาเสพติดเป็นนักเลงอันธพาลก็อาจจะชักจูงเรา ไปในทางที่ไม่ดีก็ได้เช่นเดียวกันครับสุดท้ายครับนักเรียนครูมีใบางานนะครับแต่ว่าครูไม่มีกระดาษครูจะให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับโดยที่ให้นักเรียนยกตัวอย่างเหตุการณ์หรือพฤติกรรมที่แสดงถึงการล่วงละเมิดทางเพศมาแค่5ข้อครับนักเรียนบอกมาแค่5ข้อครับนักเรียน ไม่ต้องถ่ายภาพส่งครูนะครับเ,เดี๋ยวคุณครูจะขอดูตอนที่นักเรียนเ,เวลาเราเรียนปกติที่โรงเรียนคุณครูก็จะขอดูนะครับนักเรียนก็ยกตัวอย่างมาเพียงแค่5ข้อนะครับก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะครับตั้งใจเรียนหนังสือนะครับเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้คุณครูขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ